บัดน <ersch> ี้วันที่8กรกฎาคมประสอนตอมางเป็นครั้งที่69ที่พระเจ้าในวิทยาลขอประวาตส่วนสขยาเข้าสวดตระกรมต่างประวัตทุกตุบชาธรรมบุชาสัพทบุชาและอาจารยยบุชาดกครูบาอารย์ังานจาทระเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกรได้มสมาธิจดจ่อในพระเพลิงธนะมูลประวอย่างต่อื่องด บทกล่าวภารกิจอาัยอาราธนาสมาธิมรรคพระวาพุทธามกรันจังอภิวาทีปะวาตวะปะะวตาธโมธมังนะมะสัมภาสุปติปันนาปะวตวชาปะสังคอสังขังนมุชาภารไดีภาราธนาสมาธิมรตุกวะสุจดังบรมยมปโกภินีห like. like. ่ปะะินีปโิน <contenido> ี <görüş> รัสมาสมัตตตุกีรปณีมิจตโบริหวณถารามโนธานีถารามิงุุสยาวาจีวังอหังสุังธรรมาสังทางานนทัพเนีักาแจ้งเราพอแล้วพวกสองหน้าส่วนหนึ่งเปลี่ยนุศลจงดูราสุทตาจักรวาลด้สุอรรานาวะสองวแรบมีเปตัวั้งแต่อเกรูปแสติสการาพ่อการิเสมมาเนสิเปรัจกรมุรนาักมีเพหัวุเพ ຄົນມາຊ່ວຍກັນສວດໃຫ້ວ່າຄາຣະຄາຣະວະຄະນະຍະກະທ່ານກັບປະຍາກາຕຸທັນຕາທັນທີ່ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ລະເປັນນາງຟ້າໂຕມອງເວຊະນາໂຕະສະວະນະກະໂຣອຍັນພະນຕາສຳມະສະວະນະກະໂຣອຍັນຍະນຕາສຳມະສນະະໂຣອຍັະນຕາດຸພະນະະສນະມຕສພະວໂຕອະະະສມາທະສານະມຕສພະວໂຕອະະະສມສານະມຕສພະວໂຕະສະສສດລສະະະະະ พุทธังกาะนังพักามิธรรมังสารังกักามิสองทางสรนังก็ถามิข้อติยติพุทธังการนังก็กามิข้อติยติธรรมังสารนังก็ถามิข้อติยติสังทังสารนังพกามิี้อติยติพุทธังสารนังก็กามิข้อตยติธรรมังการนังก็กามิป้อติยติสสยทางสารนังก็ถามิบทสดสัจจสริยกถาไม่ชเมานังมสางเัจจะใช่หนึ่งหนึงยี่สองหนึ่งว่าส สอพระยาตเบิกกุญแจฝากรักษาจากสถานที่ประกอบพิธ oui> ีทำบุญวันน uh uh hey, uh mm ี uh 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 ้เปลี mm ่ยนเบิกเบอกงหนึ่งให้ผพ้ชญ์งานไปรับเนี่ยตัวติรับต่อณป่านนมักะษาพุทธังแะเมื่ตม่พุทธจ๋าขดอธิษาจิตตัง เสีระทินติเอตังนัเมติอรัตถานังลัตตาเนตายะวะหังสัมมาสัมโมตติปาวัตุเสีตะคุตังอัญโยยญาตะคุณาเกลสวะสัมกวาตังอัตมิไตรยมิจิตเทรวายรฉังติทังเตเอตังนี้เมตติไตรสัมมาสัมภเวนะโลกเตตถาติฏฐิเรนจะปัจตุคุตังอันเท่านี้ไม่วิทยังอตุคาติทุขัสพังอิโยหิสัง สิานี้หิวิชัญยาดูปังรกรหิเิทตังจุารัมพนีรังเวสทิปตุโธวิสังกัมกายยายานิมิหิยวมจนะกายโวิสุทังทมุตตังมนาเสตุขาปัสสะทานังบุญราสิานัมาสัมหมดธบุญญาภูมิาปมชนามุขตานังปานังชาังเตปาลังอโพสิเมยังาสิิิยายุตะเนสตะญตังตัสัมมาจิเรสัมะะ โสทันสิทธิยาจารัสตุอังกัปุสเตหุตะเตนวันยังกันเนหิชาปตังงนทั้งนั้นยัยงวาตั้าหิตั้งจิตตังน้งทนังนทักษันติงที่วางกันเนในตัวนมาสัมานาผูเชิม่กาปิสาต้องกาสังิตาตัตารทยักริยาสัทารทาจักุญญาตถทาสัาเตนะตุคีพเมม่เทนเชาตัทาตัทาปตัวว่าเหัวโยเทศาตุมาวินายะมหิตัมมานุโโตรุตะสุสมยโยนิยโต

ดังตอนสุดท้านั่นเเรากสาวมาทำจพี่น้อยและกลับเทจะังเทสุธีวตัวสกัราที่เนตัที่โยโยวิยษสัาประดเสสีโราาวิจุทธิมาทานิยานิโรทมาทาราสีสายตาว่างทำที่รอุกนองรังตเสียราท้านันมองโหับปัาโรอุปการจับสาห้งเจะั้งเเทิยสุธีหัตัวสักพัากั้นงราที่นก้อมืต สัจธามเทนะุัขานิพพโยรตตากาพุกักจิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจุโตัาสะตวะทะตัมังวิิานกโรตสังังมตตังสิรดสังโมนิวจตังตัมมาติาเทีิงเัวะตถาะทะเลชิาสิเีุยสัรตระอวนาธรมเนตบตัวนโมการัตากาตานโมอาระหัตัสามาสัมพัวตัดาม่ติโนนาอน้มองกตมาทรรมะสาวตวะทะตเสวะเตนิน นโมมะางสังาวิเศษัเทื่อดงีโ่นโมโอนาไายนาได้าชาวกมาไยัาทกนโโอมตัสสาตัาว่ายตเี่อนโมกระดองว่าววาวาชถัตัดถั่นโมกระดงาวนาุวาตัวถัตดนโมกรัดเตชนะวิตีมะเหหมีเทชัว วัตอนมหาสมวดวเนนสุ in, no. you know, yes. like then, then, ัร์งสมัยยมวกาสเทีวะหิรต้นมหาวมาตามรสังเกตมสุติมันังมนอย่ารยน้กัยสองหนึ่งหกจากสองหนึ่งว่าสองสอบรวันัสนาิบจากทนยางะยกที่เราเ พัคกวานสกเยซูอาลัสเตเปโดตูเซมิน้องเน่มา a ารีโคสังเกตุทศนมเรมงนึ่งปิโกสเตเนยพ้หรออรันเตงเนี่ยจะิเจอกฐาูนเีเท่กันเอกว่าเดิอย่างนสุปัตากะไปว้าแชกัลาปิโกสังกันจัดยมาีเนคกวาสักมยอัังกม ปะอวาตอนเส้นสิเกตเจตคาะเกยามาติอัะตะโขชาติี่ยวตะเคเ่ยาติามาะราตัวทโสมาทุกังวาตั้งะาวทียาขาที่แตงว่าปะาังกมยะเรวะมวาุขาวโีวจะบุัรอาารย้วข่าโตโระโตปุังนโตอัตโขาเถยวว่าปะวันตังอวิวาทจะว่ายะมันตังสังโกตมันตังุตเอกาเวาประวันตังสกเฆมังัตังอภา พพาสีมหาสมโยปวานาสุิเสวะจายาตมาตัสสัตตังอะมังัมติสุติยาราตะสังขัติกตเสวะตคอะระเทวจายาตมาตพัสสัตตังอิมังคัมติสุติยาราติสังีันติสุติเวะตโอะระเทวจายาตมาตพัสสัยตังมังัม เี่ารันตีสุาวิมาลาดโกมาตาตุคังตาตุโสนาคาเตะตั้งอะระเถตาปะปวะโตสันจิเจะมังกาสังกาตยะติเตะังานังกาเตนะเตงสันเติกายภูมิปัหายนะมันสังเสียงหัเทว่ากายยังตัรตุูเาสันติเตะตะโสะระวาติโ อามันเตสียโพูดว่าพิโรเวตเถิดเตาบังปดิวายตื่นเช้าตะสังตัศว์ที่เราหวังสตม่นข้าาเราจัโตั้งให้เราพิโรสังตั้งใจเดียบิเทพิโรเวตจงอภิธรรมธรรมเราหันตัวธรรมธรรมตัศน์ที่สังตื่นข้าวเราจับตั้งให้เราเจ้าเจ้าจับตั้งให้ตัมว์ที่เราอภิสังตื่นเช้าตาจับตั้งให้เราจับตั้งให้เราเจ้าเั้าจับตั้งให้ตัศว์ที่เรสอภิสังตื่นเช้าตาจับตั้งให้เราจับตังให้เราเจ้าเจ้าจับตั้ง

केरो तमने कसम ये तपनन के तपीदा ये सितार से रेकन का नाम में का बोलते हैं हम लोग ताकि हम तमाम साथी संग ओठा तमाम में 35 विदा में ना विदा में जो करके ये तपनन ने कभी रवान समय तो तमाम में ये सब काम के केन में कैसे वका या विदा का केन जाना जावे तो वो से का का काम पर तो सुखवावत संस्था के 33จํานวน के 30 लोगों में में सांगा का तमाम áp thế giới thật ta mắt thánh cổ ta hạ sang ngã tà ta đừng ta sang ấy ta hạ sang năng ngôn nhân sang năng mắt thật không năng thế giới năng chả mắt thánh cổ đi ta thật ta bất tha hướng căn chẳng thật thân ngập thiên gia do ba bạc khi tọa ba nơi tọa không nơi tọa mang cậy diệt thật ta tám lấy thế ta nơi lấy thế tọa ba ra lập diệt nhân ta tiêu ta na thảo được tụ voi giải phóng thế ca ma ก็ตัวัวันนันโยังศัดมตนธรรนี่ยที่กรุขังสมาอง่านังชะะหัตาเห็นมาว่าจจะายนะต่วันนีเยท่มันโตไปจมันโตวันนันโตยังักดิลโธรรมนี่ยที่กอมุคุังสมติงว่านตาตาเขาเตตาหตานะแต่วันนี้มที่มันโตไปจึงนั่โตวันน้มันตยังัติสิมุขนังสมองว่านงอินเทเตละ สาสาหัสสาห้ยักขานันก็วนนที่มันต่อที่เป็ a มันก็วันนึงวันต่อที่ก็เป็นนํามาส a มัญอธิกามงคิดโคนังก็มีติงนังเวสา u ม่จาบัตะตะตาันนที่มตที่มวนอามะิกามินัมติงนังที่ดอราชากากนสาณีวะนนัตหััาิปาสเที่ดอราชากา พิกสสวาคาวตัมมิตินนัมปุริมังสาติสังรักาลาตาละะกาสติสังตามานัติคติมหาลัตาญาสทิโตภิกทิตาสาวาโวอินทันนามาหะตระระอินทม n ตโตจิตตนโตวันอโภติสาทิมมะธรรมนัยพิการนิจขุนังตมตินนังสกินังสาติสังกาเวรุโมตาราสติสังตามะนัติคติมหาลัาญาสทิตโติกาสาวาโวอินทนมาหะปะระอินทมัโต กัจฉิมังโควังวังโควจะตะปะนมังธัมมานังอะธิตัมมังสิขะนังกะมะติงันงันก็จึงมังจาติทั้งจะอะรูปก็อะตาก็ตินากานางอะธิปะติงังนะละกานังกะริโสสัตตาติสัตตาภาโวอินทนะมะหัตตะรังยะมะกานะเกนะกาวังวังโควนะกะทินังมะกันังอะธิตัมมังสิขะนังก็มีจึงงันงันจาติทั้งนะสา ภเวโรตาวะสตาติยาคานาเทีวติมหัสอาชาทีสาติโตภูวตาเตตตาพาวุอินทัมมามาหะประอินเมิโตจีเป็นโตวังวันโตทส่ศาทโมานตัมมะนาติคามมทิพุณังติมิสิมุนาปุริมาทิตังตตาละโถตัชิเน้น้อยุงมะโคไปจิมิเนน้วิไม้ดูะโคภูเวโรก็ตังทิ่ังตีโตเจมหาชาตูเวตากัตุโรที่สังคันธานนาสังตุวันเน กัิระวันเเวเตสังมยาวิโอทาสะอาโกวันิกาตุธามิยาตกเตนโถวเเทนโถวทาวิตตาจัมตโนกามเททศกจิการตูตการตูจตะนาโตโอวมันโยจ่าเทวโสตโตะมเตลิจินโโนตัตพโนโราชาตมอสัพโพอาโกกันจาสิโคสิโคเจวะเตมุโวสุริยวันชะตะเอเตยันเยจราจานโกันตังตาหานสิมตมนาติการมูทีคุณังตมิติโนนังอัโนวาานาาวิาลาตง กันชะากับวัสุธาอาอโปยาคาตถายาติภิยญาตาตาลาคาอโคนาคานัตณโนะดวนโนมหานาโกตวาคาตระกิณังในนาคาเทตหาธาหารันติทุพาทิตาภิวิุเจตุจาโคเวหะยศาเจวันนมันจะปะตาจิตาจุปนาติเตสามมังอภัยยานตธานคราชานมามาสีุพังนโทเสมามาทังสีุโต กันหาวจายุปาวะหัญตานะคตุันนาตระามกันโสตังสิตาวัราหะเทนะมะังอโราสิตาวัตลวัตเตงมัทยจักติักขาตังามะหาทิจงจกาลหนึงเลย้ปาจิติตจิติตจิตจักปัญหาได้ทนิมจติสังหาธมัะติจักนั่ปกัปเทวินโนนกาสันิเตวะกัลยิจาละใจหนึงเลยรงโยธาปัจังเปิภะน บบนันัะพะเจ้าเทวาปทูจะเทชวาโยตะทั้งกมงนวารโเทวาสมมาายะสัสสาหาเมตตากรุณนายการทีาอาโกเทวาทิตสัตยาเสเตตากายยสเพนาะวันิโนติมโกจิติถโกวานวันโตยะติมาสมนาอภิกกามุทิพูนังสามเิีนมงเมโจะเทวาสารีตาสมาจุทเยมาปันทันตุาเทวาจันทันะโคุุระิตาตุระยับัญาเทวาสุลยมโคูุระ จิตานะค t านิโคราติกะวะอาโกมกวรานกะวะตนะงะตะวะติโตตะโกปะสาตะดินปะทะมาสะเนตะสังายาตะเณนะนะตะวะนิเอติมังโคลิเันตะวันะอันตะละกะตินะมมตะนะอะภิตะมังติโกนันตะมิงวะนังกะถาโลกะเวะมิสิกาอะริตะะจะตะจะอุมาบุานิตาโนวะรหะมจอักะอเนะะโระยะริาาโกอาโกวะะวะนติโน คาเทเตะคาคายาตะเทนะนะแต่ว่าไม่อเตมันโตเตมันโตันวันโตตัทีน้มาทำมนอาพิก็มันพี่นั้ตันที่นี่นะต่มนามันะต่มนามันสามันุสุตมากินทาบะทูิคาอาโกอาโกน่ะน้ะทูสิยคาอาทาโกโยยาเทวายาโตโยตยาจีโนระตามาต้ากาอาโกเทวาจิตต์ิโนคาเตยเตย์ากายาตะเทนะนะตวันโนที่มันโตที่มันโตอันโตยังตัดทีัน ธรรมนาถิมงคิดคุนังจมีเตยนนั่กตาม้อะมราอังโกวิชาสักษัหะวชาตะกายาตาหมกอโกเทวาวิกัตถ์านาตถามาตาหาและกถามสกาชะยัสติมสารยังอาปัญโยโยสิทาอภิวาสตทาตเตสตาคายาสระเานนทาววนนีน้ที่มังโตสุเมีกอน้องอังโถะตัิมัสโมนาถิครมงคิดคุ้นังจมีเตนังเขมจาตุถิกายะมากันตาจา ยักษัตติโนตพีตตการามเทชาโชตินามะจะอาสวนิมันนะได้ที่นอาปอัตตตนิมุตตาตาเเทตตาทายะตเถนันตวนิโนเทมโตติติมโตวันนวันโตสัตุนโมธรรนภิกามุงภิกขุนังตมิติมัังตเเทวินิกายาตเถนะนตวานิโนนามันวิเยนะธรรมจุนเยจันเยตัจิสาตหาปโวตชาติมาคีดังโอกาสตินามะนาสาวันาเถมมอคะ การนะสังกันาวอภิกาติขังสุํานาปารมาโตจาถูกทาิชนันโตสหมหัชนันกุมารตุโสจาโสแาะจาตระหี่เงินสหัสภามะรอกาังมหาธรรมาภิเิขาติอุปาปโนจิตินโตทิสมากายโยยังกัสโตทเตตะอิตระอโกปเตกสาวัสีโนเตสตามันนิโตอาคาหังนิโตวาริวังนิโตเตสสัมเจวิตังเตริเเวสัพามะเตรมาเตถิมาพิทามีปังกาตังมาตานิปโยนิกาตังนาตารันตะ วัาเชนนั้นัถามาโทสมันโจเววาเดถามโบมุขิสาโตอยานันอิปิสตาโมเทนโนเลนัคเทนนาโเทสยินัมนาตาละมาหุงจักรสัตวังกนวาระเระวังยิคัตุวะสโตไม้โคนังเงยโตสทวิจโตตหาโสอตถุทาวันเทสัไโตอัปยงโนเทตันจตั้งทัาอหากุณายะโหิตต่วานิจปุมาติโมันตะยิสัทธาสัตโกชาเนื้โมตเสนาทิคันตาเตวุสานาภาทิทาวะเตชะจตัมมังกอุจิตาวาเปตสสารสัตนา ภะเพริกเชตัสสังคนารปยาตุตายาติจุณโมเตมเถิดตถาภิกเจหตั้งวกาเตอทั้งเนสุเตอเถิดผสมก็รักสุดตังเข้าเนาจักราณรงค์บังสถิดการจักเข้นาบูชาจะโรทั้มีญาณังเอตัมังกอนโมตัมังตัดเถิโรยปะเถสะวาโสจากุเพตตตะตาบุญยะตัตตะสัมมาป็นเนตะเอตัมังกอนโมตัมังบารโหสุตังจากรตุตังจาวินโยัสสุสุปโตตุตาติตาติยาวะจัตเอตัมังกอนโมตัมังมาจาปิโตอุปัต การังปุตตะธาตุสังโออนาุตกัมมักาเอตัมมัารมุตตะมังาัานาการิจายะตากังกาสังโออนาวมชานิัมมนิเอตัมมังการมุตตมัอรติวิรติปตามาจัจสัยโมอัตมาโทกตมิสุเอตัมมัารมตตะมังถ้านโวจันนิวาตจุทีตดัปนาเจริญธรรมกวนังเอตัมมังการมุตตมั ทันตีจโสวะจัดสัตกาสัมมนานันจการตัตนังกเรนะธรรมะกัะชาติอธรรังกระมุตธรรมังกรจะจำมะจเรียงจักอิยสัจานัสสนังนิพานาสันติปริยาจากไอธรรมังกรมุตธรรังพุทธสาวกธรรมจิตังิสาะกมติอาโสังเลจางทมังอตัังกรมุตตัังอุส่าหิปตะวานสัมานธรรมะปะรังสิตาถัตังัพพันาติเงยจันติันเกสรกรมุตธรรมังสบตสนกปิติ ยังก er kind of ิติีอุส่าห์ิภาวะขงเราสัตสุะยังไม่ทีนังนอาจะกทังเทนยมที่เท่ากาเอเนสจกสวัดตัวไม่ยอมวิรังวันวันธรมัาจะทัะทาเทยมันงไนมันตัวนเีน้กิตัวธัรมัีมัาัามาัญญาธัมปัธัมปรัปาาัััปรม สมัยทมานั่งต่กัยมงูสมัอาเทนตัมโนาวิชิติทงปีทำเมตัมงปัญญตาเอเตนิสตเตนสวัติหงุเยปุกะลัาปตะปตะุตาลิออคาินุาเนื้อที่เทักีเนยาาปัสสาวาะตาอุเตสุขิมาเนมัพถ้นานิธรรมปีทังเทรและนั่งปังญตเอเตนิสเตสวัติหงุ่ตเยปุกตะลิามาลัเมนะ่นิการม่ยอคตามาตาตัณมเหิุกิดตะตาตามาตังไทร์งสาวาตตา

ตากาเวทุกตังสุงโยยาจจตัางอิกราประชาอันจาททำตถาโตสกานิจังสังเนตตาวิโนเนวะเทวนาคันตะโพนมาโลสหะพมุญญาชิตังอัตติตังลายราตถาโยปตสสะชั้นโนบสุขเตตะกัตโตพาสิตังมีทางเตนละวาวตาชนนาดาปตตสาราตตาตัมมาสัรมเทเนเอถากุเหมะอนุสาวรีนามะมะปารมะปารายะมะอิติปิรายะมะปิตาตัสสัมปทาเนนะมาตั เห็นตุมานยากะเห็นะมาอาคาศป่าเรวิตาเกณะมาเพียงเพนิชานักันติตาขันติยามาพันพระรูปธาตุยามาขมันโนโนอะเรยะธาตุเมหิอันตานาวาจเนยะถาอิเมธรรมาอุตสราอิเมธรรมาปวัชชาอิเมธรรมาวิโยภาราหิตาอิเมธรรมมาสัมมันตาธัมมาทิมมาหิตายะตุขายะทธอันตันติอาธาตุเมหิโอกาสะเวยถายะธาตุเมหิอันตานาวาจเนยะถาอิเมธรรมาอุตสราอินเอ ธรรมะอนาวชัยอิเมธรรมะวิญโยปัสสะทธาอิเมธรรมะสัมมาสธมาทน่าหิตายุตตาโิตวันตันติอัตาติเมหิอุปาทัมปัชฌาพิหาเลยยะภาสิปัสุะในนิสุัสสะมียติชีวิตัมมงปัณมายงโชโรปนุตัสสาวิสัมปิการนาเอตังทะยังมารังเอเตธรรมโนมัญญานกไยราถาจุท้าวหานิอุปาณยติชีวิตัมมงปัมมายงโชโรปนี අක්සාිකම් සාන ඒකන්ක යම් බලනේ ේග මනෝලෝකෑමිතන් පාහි කම් කියදකෝ යෝහාටයේ නකම් මෝවතාය උත උතාාේදසා තประකා සේරකාපික යහු පීසන් සය මනෝ කා ය ීද ග මෝහවේ රට පී කම්ම කාාඩී ගමෝ පුචන කාම වහතිී නිසා තන්තෝ සමය චන න තුපතිග ප්‍රීහම්ම කාඩී කතුයග කර නිත්ා පීලහ ඳ ය ප්‍රතිසාන පින් ගිටී ටේ ඒතම් සෝයිතු සය कथ्ये तंकारा तुकाति जाति अम्मजा जापलक्ति अथानि पिन तति तुके ऐसामुको तुतिजा कथ्ये तम्मा अनंका तिजाति अम्मजा जापलक्ति अथानि पिन तति तुके ऐसामुको तुतिजा बोधोत्पान नकाशोत्पान नकाश दोपतान नकाशाय ने तेन तुतिजा अहोतिजा ऐसा तंजाय जामितावी तंजन्हेजा अपान्नजाम ताहुं ने

ปฏิทันนานวะสมัยนักปฏิทินที่อาณาคตังบุครคนไม่คนสมิงถึงสิ้นสุดแรงไม่คนไม่หลงสิ่งที่ยังไม่มาถึงแาะกาตฏิทันนาไม่นมืองจากอภัษฐะอาณาคตังจึงได้ร่วมเมืองเช่น่งียวกันแล้วแต่นมืองสูงที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัดเจ้ากันวันจอโยธาเมังตรัทธาปรัทธาวิราชุตถเอัตชังยังอตชังปุตชังกรังพิธานนะมะนุโภยยกับบุคคลใด้เห็นเช่งสมัยปัจจุบันไม่ง่ายไม่ควรทำไม่ทำไม่ง่าได้บุคคลนั้นจะเดินทำนั้นเงินเงินให้บุตกคน อันเชื่ว <track> okay no, ่ากินกรมมาตามฟังกชสัญญาเมืันงสูดไถึงทางความเพียงตั่อนี่หลายใจเราะดูตั้งต่ในวันพุ่งนักอินันทเตนามหาเสนนันไม่จมาเพะว่าความแตกแยกไม่ามีเสน่หใหญ่ยมย่มีต่เราทั้งหลายเือังวิหารีมาตักินออกน้นจับมาารติ่งงเวรตัวนีกาต่อจุดสัญอที่ันเดยวมีเพความมุ่งมรสงอยอดเยีบุคคลผู้มีหนุิอยู่อย่างนี้มีความเพียนี้ถึงวันกางคืนนั่นเองว่าผู้มีลาตีหนึ่งจะด ประสบพินพราปะจวงาับท่าชลาธมมีง่าเชาเหนอน้าตีโตเรามีความกตละจะร่วมลความแก่ะตไม่ได้ท่ายาที่ธมมีท่ายาที่หนหน้าตีโตเรามีความเจ็บไข้แ่ะวาเป็นธรรมดาจะร่วมผลความเจ็บข้าไม่ได้ไม่้าธมมอไม่นางนอน้าติโตเรามีความตายป็นละราจะร่วมผลความตายแนไม่ได้สัมเทหิเมติยหิมะนาปหินานาปวุนาปะโวเราจะร่วมมีต่างตัวว่าเรต้องได้ทัดให้เป็ของรัฐ ขะงกระดใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสุกมีกรรมทายโทกรรมโยนิกรมมาพันโทกรรมปิสาระโนกรมีกรรมในองขดมีกรรมในภูเขมมีกรรมในังเกอรมีงานผูวยิดตามมีกรรมิตวิญายังกรมมังกรสัามีกรรมในงานวาตากตังวาตาขาดายาโทรวิสังมีบรารํากำใดไว้ชิงโดยินดรจะเป็นขยึงว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังว่างมเอพิโกมติับทังเราทั้งหลายงอย่านี้ทุกคนด บทสดเทวตารีชนะคตาทุปาตตาจะมีโสข้าพยานปัตตาจะมีพายาโสกับปัตตาจะมีโสกกาหุ่ตัวุคปรตนเนาตาตาดาอนี้เอตตัสานมุณยทั้งมดทรปีเทวานุโมทันตุสามตุสาสุขิยาพนังางุสุขายาเสี้นัสัมถุตพันาเวาตารสัมถุเรตตาปตะเถรพุทธาพานตะคาตเถกันบันจยั่เทารางนันตามันเเช้ัังสัโ กสดเภวตาสันติทานักสาถาท่านธรรมยังกันติี่นานพกเทาโยปนานใเที่ยาเทวตาสันติวิหารวาจุณีดุเเก็เปกตเนิจาตามนตาเนาเขวันตุภูติาติโรเตตาวิหารมันเทเดนามันตานากาจติกวสราลาเิกาธรรมัปิอุปาจตาธรมาจะเตศฐานีธรรมา อิสราตตานัโตาจุกิตาภวันตเจสราปิตาเยปิกาอัตตาธรรมภวดังเทตคาตาอัตาโกาติการัญานิขังธรรมมาวะังปติกัตเถสกเถรีภวัสาปตอตุังังชาตจิรังสังธมโมธรรมตาราตุปาทังโตุสังโวะอัตาละกะจิกายะจอเมะอะโตสัมโมทัเถรีสัมตาวิโโวิงสัตาปุโนยามากำเมีอริยะตเวชิเต โสสดสัมทะเป็นติชานะกัสสาทั้งจำยังเป็นติชาณะกัสสาโยวาณาเตมุญยติตาณิกัสตายานาญาณิกัสตาไม่มีเตตัสตาพี่น้องนตสัตตาลังตาปัมมาเมตตาเยปยาตุนาวันตาจามินังมาตาปิตาทิโยติตาเมตาปยาติทาวาอันเยมันญะตะเวริโนสตาที่สังเกียรกเต็บมาเมโยนิการเทปัจจตุโวกราสังสตาลังตาระวาบรยาตังเยรติสตานัมเมียลิโมตุเตชยังเยติงนาปัจจังสีเต เท่วาับเศรัิเนีวยงมายาทินานมันยัมอนโนอมาทั้งนั้นตุน่ากจาตตาตระารละราเตุติยอเข้มมปัจทังจาปังโกตุเตตากิจยะกังสุทาาสัาทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีกระมาณจนถึงเครื่มีส่วนน่เขาเจได้ทำในแบบนี้ต่างหลางหที่พรเจ้าได้ทำได้ก็นึงจนที่ไดเคนมีมันแาก็มีดงเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นดุแม้ไม่ได้เห็นกางแต่ทั้งหลายมงที่เป็นกลาง แรเวียนกันตั้งอยูย่ในรอบเกิดในภูมสามเกิมิสี่มีกรแแกัเนืองกที่ตั้งเจ้าอยู่ในครอบน้อยแลงครอบใหญ่สัตเราไดช่ากันให้สมบูเราาพเจ้าและขอแสนตในจงมงเเราการเทิดพระตาได้ไม่จนให้จงปลุเ้าพเจ้าีขอเชื่อไหนจรสับนั้นอเหตุในมรรยาแบบข้งหลาที่้าพเจ้าให้เรขอสัตว์ทั้ง สัตว์ทังบงตัวยังเมียัวมสุขสมอเริดาละเป็นตั้งใหเกษมเถิดขอความปรับนิยมของสัตว์แบบนั้นจงสำลึกเถิดเื่อภาพจัตจากอากาศภาพมีความเทีนองในการมุญชาพระต้วง้วรงการาร่องระบสุทรพเศนเเ่องารานเหล่านี้ขอความสุกรเกิดเนมาขอคนกทุกการส่ของขอท้งได้เกิราลกน้การขอเถิท่ในเวลาทงานโี้ม ในการสวจตาดย้ายมอะเาทำอะ่รเยอะมากในขะแล้วโดยาการจากธรราุ้กคนทัิงคือดูด้านหน้าโดนมองมีที่ผจะพยายารังแระง้ีนะต่เรป็นทุกมงคลทั้งหลายที่สามรสีงสร้างขึ้นที่ทที่านมาได้เพื่อจะสร้างอนาคตขอจำเียมด้วยแพทย์เป็นแพทบริการมงคลนรักษาาานขอจงำสิิ ้าพเา้าขอทั้งจุดอุิศผลรวมุ่กทงนิสั้ทางนิานงดก็ตามจากตัวอาจารย์ท่างเรื่อานเร่อกนเรื่องกานรเร่วงการงาน้งไหขอได้ในส่วนตรงนว้กันทังผู้ฟ่งผู้เวละเวันเขาท่านได้ใ่วนตรงนี้เชข่อวาพระ้าจะปกป้องประชาชนชาติศาสนาและธรรมะจะระวมงไว้ที่ราคาบ้านชาติศาสนาและธรรมะการข้าจะขอยข้าการเข้าถึงธรรมะอย่างเช็มของพระผุ้งีัพข้าด้วยถึงที่ยังเป็นย่มากก